สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่หอมจะมาทำยำปลาดุกฟูนะคะ นี่ก็ปลาดุกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นปลาดุกนะคะ ตัวใหญ่เลยล้างทำความสะอาด แล้วก็เช็ดให้แห้งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทอดกัน ก็ส่วนผสมก็จะมีถั่วลิสงนะคะ มีมะนาว มีพริกเขียวแดง แล้วก็หอมซอยนะคะ นี่ก็จะเป็นมะม่วง ก็จะมีต้นหอมผักชีนะคะ จะมีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลมะพร้าวใกล้จะหมดละ นั้นไม่เป็นไรนะ พอใส่อยู่นะคะเนี่ย แล้วก็จะมีผงนัวนิดหน่อยค่ะ น้ำปลานะคะ เดี๋ยวเรามาทอดปลากันเลยนะคะ อันนี้พี่หอมก็ตั้งไฟไว้แล้วนะ ตั้งกระทะไว้ละ ก่อนจะเอาไปทอดนะคะ เราก็ต้องให้ทำให้ปลาเขาตัวแห้งก่อนนะคะ หรือว่าใครไม่ใช้ทอดก็ซื้อปลานะคะ ซื้อปลาที่เขาย่างตามที่ร้านส้มตำนะคะ เดี๋ยวพี่หอมจะบั้งสักนิดหนึ่งนะคะ จะได้สุกง่ายๆ ถ้าใครไม่สะดวกเอาไปทอดก็เอาไปนึ่งก็ได้นะคะ เอาพี่หอมลืมกดวิดีโอนะคะ เนี่ยพี่หอมตั้งกระทะแล้วนะคะ แล้วก็เอาปลาลงไปทอดแล้วนะคะ ปลาก็บังๆสักนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะได้สุกง่ายๆค่ะ ตอนนี้เราก็ทอดปลาไปนะคะ ให้เขาสุกก่อน ทอดปลานี่นะคะเขาก็ สุกแล้วนะคะเดี๋ยวพี่หอมจะเอาขึ้นแล้วก็รอเขาเย็นนะคะ พอเขาเย็นแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาแกะเนื้อกัน พอเราแกะได้เนื้อปลาดุกแล้วนะคะ เราก็จะเอามาโขลกนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาทอดกันเลย จะได้เนื้อปลาประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรามาทอดกันนะคะ ใช้มือเลยนะคะเนี่ย อันนี้ไม่ได้ผสมอะไรนะคะ เฉพาะเนื้อปลาล้วนๆเลยเพราะว่าปลาดุกสองตัวนี้ก็ใหญ่น่าดูเหมือนกันนะคะ สอบน้ำมันนะคะว่าใช้ได้แล้วนะเดี๋ยวพี่หอมจะเอาลงเลยนะคะ พอเขา ฟองเขาไม่มีแล้วนะคะ แล้วก็เอาขึ้นเลย เป็นแพรไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ จากนั้นเราก็เอาขึ้นเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ ทอดปลาดุกแล้ว ทอดปลาดุกฟูแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาทำน้ำยำกันนะคะ เดี๋ยวพี่หอมจะหั่นพริกนะคะ ก็จะมีพริกแดงนะคะ พริกเขียวพริกแดง เผ็ดมากเผ็ดน้อยนี่ก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ใครชอบ ก็ จะใส่น้ำปลานะคะ เป็นน้ำตาลนะคะ น้ำตาลมะพร้าว มันอยู่ก้นขวดแล้วล่ะ ล้วงไปไม่ถึงนะคะ ใช้มีด แล้วก็จะละลายนะคะ น้ำตาลมะพร้าวนี่เขาจะละลายง่ายนะคะ นี่นะคะ น้ำตาลละลายแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ละลายน้ำตาลกับ น้ำปลานะคะ ก็จะบีบมะนาวนะคะ มะม่วงอ่ะไม่น่าจะเปรี้ยวนะคะ มะม่วงช่วงนี้ ก็จะใส่น้ำต้มสุกนิดหน่อยนะคะ ไม่งั้นเขาจะข้นไป ในนี้จะมีหอมติดมานะคะเนี่ย เดี๋ยวเรามาชิมรสนิดนึงนะคะ หวานนำนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลาเข้าไปเพิ่ม นิดหน่อย จากนั้นก็จะใส่พริกเลยค่ะ พริกนี้ก็แล้วแต่นะคะ ใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ แล้วแต่ แล้วเราก็จะใส่ นี่นะคะหอมแดงหรือว่าหอมแขกก็ได้นะคะ ก็จะใส่ลงไป พี่หอมจะใส่ ต้นหอมนิดหน่อยนะคะเอาสีสวยๆ เดี๋ยวชิมมะม่วงหน่อย มะม่วงเปรี้ยวค่ะ โอเคนะคะประมาณนี้ จะมี เค็มหวาน แล้วก็เผ็ดนะคะแล้วก็ในนี้ไม่ค่อยเปรี้ยวนะคะเดี๋ยวจะอาศัยว่ามะม่วงนะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่มะม่วงไปนิดนึง บางคนเขาก็ไม่ใส่ในนี้นะคะมะม่วง เดี๋ยวเรามาจัดจานกันเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะยำปลาดุกฟูค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะ ช่วยกดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะคะเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆครั้งต่อๆไปขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ